รถวิ่งนะคะ ถนนเนี่ยรถวิ่ง จะข้ามถนนรถก็เยอะนะคะ รถก็เยอะที่เราจะข้ามถนน ตรงนี้ก็เป็นธนาคาร ร้านอาหารร้านนวดแถวนี้ก็ปิดหมดเลย เป็นบางร้านที่เปิด เป็นบางร้านที่เปิดนะคะ ตอนนี้เราจะถึงทะเลแล้ว ร้านนวดบางร้านก็ก็เปิด บางร้านก็เปิด บางร้านก็ปิด ร้านเสื้อผ้าเหมือนกัน ปกติแถวนี้ร้านนี้จะเต็มไปหมดเลยนะคะ โควิดทำเหตุ โควิดทำเหตุทำให้ร้านปิดหมดเลย เป็นบางร้านที่เปิด นี่เราก็มาถึงแล้ว เราก็มาถึงทะเลแล้ว ตรงนี้ที่รถจอด ตรงนี้ที่รถจอด ให้คนนักท่องเที่ยวมาจอดรถตรงนี้ เราก็มาดู วิวทะเล สาวพรไม่ได้ออกมาหลายวันแล้ว <laughs> เพราะว่าบางทีไปเลิกงานมาก็ไปตลาดก็มืดค่ำกลับมาก็ไม่ได้เดินออกมา วันนี้ก็พา เอฟ ซี มาดูสักวันหนึ่งอีก บรรยากาศเงียบมากเลย